ขอเจริญพรญาติพี่น้องและสาธุชนคนดีทั้งหลายอาตมาภาพ พระครูศรีวนานุรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอเจ้าอาวาสวัดบูรพา คณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมือง เมื่อนี้อาตมาภาพก็สิมาบอกบุญแก่ญาติพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย เนื่องด้วยเทศบาลตำบลพนาร่วมกับคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองมีมติฉันทานุมัติ ร่วมกันที่จะสร้างอนุสาวรีย์พานทีพานทองบรรพบุรุษผู้สร้างบ้านพนาเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ให้อนุชนรุ่นหลัง หรือว่าเด็กเยาวชนต่อไปได้ศึกษาเราเรียนว่า บ้านเฮา มีบรรพบุรุษผู้สร้างบ้านแปลงเมืองที่ควรศึกษาไว้ก่อนจะมาเป็นบ้านพนาอำเภอพนาซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบันสำหรับมื้อนี้ก็อาตมาภาพก็ได้สิมาบอกข่าวบุญข่าวกุศลคือในการสร้างอนุสาวรีย์พานทีพานทองในครั้งนี้ ยังขาดจตุปัจจัยไทยธรรมในการสร้างอนุสาวรีย์พานทีพานทองเป็นจำนวนมากฉะนั้นอาตมาภาพซึ่งเป็นคณะกรรมการผู้สร้างบ้านแปลงเมืองจึงมาขอเชิญชวนญาติพี่น้องสาธุชนคนดีทั้งหลายร่วมกัน บริจาคจตุปัจจัยซึ่งที่นำมาในการก่อสร้างซึ่งในการสร้างในครั้งนี้กติลอเป็นรูปพานทีพานทองซึ่งเป็นทองเหลืองซึ่งมีราคา งบประมาณใส่จ่ายในครั้งนี้หลายพอสมควรฉะนั้นจึงขอเชิญชวนญาติพี่น้องมาร่วมกันบริจาคโอนบัญชีผ่านเลขบัญชีที่ขึ้นใต้นี้ได้ ฉะนั้นขอเชิญชวนญาติพี่น้องมาร่วมกันบริจาค ท้ายสุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ญาติโยมทำเรียนจงเป็นเหตุจงเป็นใจให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคืออายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเรื่องใดสิ่งปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอ ความสำเร็จก็จงพลันสำเร็จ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 แก่ญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร